สวัสดีค่ะ IT-Hero นะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการเช็ครูปภาพ Fake News ต่างๆนะคะ ซึ่งเราจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ จากในภาพนะคะจะเป็นการทวีตของ Twitter ท่านหนึ่งนะคะ ที่ทวีตเกี่ยวกับการเสียชีวิตนะคะของทหารอเมริกานะคะ ที่เสียชีวิตกับเหตุปากีสถานนะคะค่ะ โดยรูปที่เขาแนบมาเนี่ยมันดูเก่ามากนะคะ เราก็อยากจะเช็คว่ารูปนี้มันเป็นรูปภาพของเหตุการณ์นั้นจริงๆหรือเปล่านะคะ โดยเราจะทำการเช็คได้นะคะ โดยเข้าไปที่เว็บ Tineye ค่ะ จากนั้นนะคะอัปโหลดนะคะ ภาพเมื่อกี้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะเห็นนะคะ ผลลัพธ์ของภาพทั้งหมดนะคะ ที่เว็บตัวนี้มัน search เจอก็คือ 164 ผลลัพธ์เลยนะคะ เราจะมาดูรูปภาพกันนะคะ ว่ามันมีที่ไหนบ้าง ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะดูภาพเมื่อไหร่ใหม่ที่สุดหรือว่าเก่าที่สุด ตรงนี้เราเลือกเป็นเก่าที่สุดนะคะ จะเห็นได้ว่าภาพนี้ถูกโพสต์นะคะ ครั้งแรกนะคะ เลยเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2008 ซึ่งผ่านมาค่อนข้างหลายปีแล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะ การเช็คตรงแบบนี้ค่ะ เราทำให้เรานะคะ ตรวจสอบได้ว่าภาพต่างๆ ที่มันมีคนเอามาแชร์กันหรือว่าโพสต์กันเนี่ย มันเป็นภาพเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามและรับชม หากมีข้อสงสัยหรือคำถามนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @ITHero ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะกับ IT-Hero ค่ะ